กิจกรรมเด่นประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานจัดหางานในประเทศและแนะแนวอาชีพ จัดงานนัดพบแรงงานย่อยประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานกิจกรรมห้างสรรพสินค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูน เพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำให้แก่ผู้ประสงค์จะหางานทำ ผู้ว่างงาน ผู้ถูกเลิกจ้าง และผู้สำเร็จการศึกษาใหม่ รวมทั้งให้ผู้สมัครงานได้ทราบแหล่งการจ้างงาน แนวโน้มความต้องการของตลาดแรงงาน เพื่อนำไปเป็นแนวทางเตรียมตัวเข้าสู่ระบบการจ้างงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะส่งผลให้มีงานทำ มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนช่วยให้นายจ้างได้รับพนักงานตรงตามตำแหน่งงานและคุณสมบัติที่ต้องการ มีนายจ้างสถานประกอบการ ร่วมรับสมัครงานและสัมภาษณ์งานจำนวน ยี่สิบหก แห่ง ตำแหน่งงานว่างจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตำแหน่ง หกร้อยเก้า อัตรา มีผู้สมัครงานจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน ผู้สมัครงานส่วนมากสมัครงานในตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิต ช่าง พนักงานขาย และพนักงานคลังสินค้า นอกจากนี้มีการรับลงทะเบียนผู้แจ้งความประสงค์ไปทำงานต่างประเทศ แนะนำในการสมัครงานและทดสอบความพร้อมทางอาชีพ งานจัดหางานในประเทศและแนะแนวอาชีพ เป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อ การขับเคลื่อนการดำเนินการตามมาตรา สามสิบห้า ตามระเบียบว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการให้สัมปทาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในโครงการส่งเสริมให้รัฐและเอกชน ปฏิบัติตามกฎหมายการจ้างงานคนพิการในสถานประกอบการ และหน่วยงานภาครัฐจังหวัดลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในการใช้สิทธิมาตรา สามสิบห้า ให้คนพิการและผู้ดูแลคนพิการได้มีอาชีพ ณ ห้องประชุมแกรนปาหนึ่ง โรงแรมแกรนปาโฮเทลลำพูนเชียงใหม่ ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน มีนายจ้างสถานประกอบการและภาคีเครือข่ายคนพิการเข้าร่วม จำนวน หนึ่งร้อย คน งานตรวจสอบและคุ้มครองคนหางาน และงานควบคุมการทำงานของคนต่างด้าว ร่วมกับเจ้าหน้าที่กอรมนลำพูน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตรวจคนเข้าเมืองลำพูน กกสสนจังหวัดลำพูน ออกตรวจสอบแรงงานต่างด้าว นายจ้างสถานประกอบการ เพื่อตรวจสอบปราบปรามและดำเนินคดีคนต่างด้าวลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย ในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน อำเภอป่าซาง อำเภอแม่ทา อำเภอบ้านธิ อำเภอบ้านโฮ่ง อำเภอลี้ จำนวน ห้าสิบเจ็ด แห่ง ตรวจพบแรงงานต่างด้าวจำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า คน พบแรงงานต่างด้าวกระทำผิดตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สามสิบสอง คน ข้อหาตามมาตรา แปด ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ มีโทษปรับตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท และเมื่อได้ชำระปรับแล้ว ให้ส่งคนต่างด้าวผู้นั้นกลับออกไปนอกราชอาณาจักร ส่วนนายจ้างจำนวน สาม รายถูกดำเนินคดีในข้อหาตามมาตรา เก้า รับคนต่างด้าวทำงานโดยที่คนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ มีโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคน